พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน ถ้าเขาเอาเมล็ดทรายเม็ดกรวดมาปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเม็ดทรายเม็ดกรวดเขาไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดงา เขาต้องได้น้ำมัน เพราะบุรุษคนนี้สร้างเหตุถูกต้อง ดังนั้นเราต้องการน้ำมัน เราต้องสร้างเหตุให้ถูกต้อง เราต้องการรวยต้องสร้างเหตุถูกต้อง เราต้องการสวยต้องสร้างเหตุถูกต้อง เราต้องการธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก4ประการต้องกลับไปสร้างเหตุถูกต้อง ถ้าเราต้องการสำเร็จสมปรารถนา พระองค์ตรัสไว้อีกพระสูตรหนึ่ง สร้างเหตุ5ประการ เหมือนกับทำ4ประการเมื่อกี้แต่เพิ่มสุตตะคือคำสอนของตถาคต ให้มากไปอีก1ข้อเอง โยมจะได้ตามปรารถนาทุกเรื่อง